ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้คือเสาหลัก B เดี๋ยวเราจะประกอบเสาหลัก B เข้ากับคาน D ก่อนนะครับ นี่นะครับ คาน D โดยจะต้องเรียงเสาตามหมายเลข 1-4 นะครับ อย่าให้สลับกัน ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะใส่คานล่าง F เข้ากับเสาหลัก B นะครับ ใส่คานล่าง F จากนั้นเดี๋ยวเราใส่เหล็กเกาะคาน J ด้านล่างนะฮะเข้ากับคาน F ด้านล่างครับ ต่อไปนะฮะเราจะใส่คาน I นะฮะเข้ากับเสาหลัก B ใส่อีกตัวนะฮะ ต่อไปเราจะใส่คานกลางนะครับคานกลาง L ไว้ตรงกลางเลยครับ ใส่คานกลาง L
ไม่มีครับ
มันไม่เหมือนนะ
นี่เราใส่เสาผิด
ต่อไปเราจะใส่คานล่าง E นะครับเพื่อค้ำรับน้ำหนักตรงกลางนะครับแต่ต้องใช้เสา C ค้ำรับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบชุดจั่วหลังคากันนะครับชุดจั่วหลังคาเราประกอบด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวเราต้องใช้คานกลาง L นะครับเพื่อเชื่อมระหว่างจั่ว1ไปถึงจั่ว2นะครับ จากนั้นเราก็ใส่คานเชื่อมนะครับคานเชื่อม L ทั้งสองด้านเข้าที่จั่วนะครับคานเชื่อม L สามารถสลับกันได้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้หลังคาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะยกหลังคาขึ้นด้านบนนะครับ โดยให้สังเกตตัวเลขนะครับ อย่างนี้ครับเลข4ต้องคู่กันอย่างนี้นะครับเลข3ต้องคู่กันอย่างนี้นะครับแล้วก็เลข2คู่กันอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แล้วครับโรงเรือน ประกอบเสร็จ